เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง มี เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นดอกบานแล้วครับพี่น้อง หลายเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งเลยครับพี่น้องออกเป็นหมู่ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ ลามไปพูครับพี่น้อง ตีนยาวเลยครับพี่น้องครับ เบื้องด้านนี้ครับพี่น้อง เป็นดอก บานเปิดครับพี่น้องครับ คนบ่เห็นครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกน้ำบาวต้นครับพี่น้องครับ ดอกใหญ่แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดครับพี่น้องครับ แต่ว่ามาพ้อครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง
ดอดเหล่าปะจะได้อยู่
ตีนยาวครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นดอกบานแล้วครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับหกจุ่มเดียวครับพี่น้อง น่าเสียดายครับพี่น้องครับ มาอยู่คู่มือครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆสวนมันของบาต้นนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่มีเวลาเข้ามารอเบิ่งครับพี่น้อง เข้ามามื้อนี้บานเบิดครับพี่น้องครับ เอาดอกใหญ่มานะดอกน้อยปล่อยโลด
ดอกน้อยมันแข็งมั้นี่
เบิ่งครับพี่น้องตีนยาวๆครับพี่น้องครับ ดอกนี้ สิเต็มคู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันบานครับพี่น้องครับ เบิ่งจุ่มนี่ครับพี่น้อง ออกหมูใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อหมู่บ้านนี่สิพอดีเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ได้เข้ามารอเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เต็มคูเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นดอกบานแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ